อีหมอตุ๊ดจะทำทำทำคลอดเว้ย โคตรเลือดกระฉูดเลย จะตามไล่ตุ๊ดตัวฆ่ามันซะ
โอ้ตัดยาวเกิน
เนี่ยลูก
กราบสวัสดี
เฮ้ยจะฆ่า
ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ จะมาเล่น Friday Night Funkin' นะ วันนี้ก็จะมาเล่นไอหัวระเบิด ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ลืมชื่อแล้วเออ
ฆ่าไม่ขนาดนั้นจะรอด
มาเริ่มกัน ดูสิว่าจะยากสักเท่าไหน โอ้ยครับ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 ขี้เกียจอ่าน
Engineer ดูดูส
เออ ก็ขออภัยนะเพราะอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ เพราะว่า มันจะมีเพื่อนเพื่อนน้องๆที่มันชอบส่งเสียงดังมานะก็ขออภัยด้วยนะ เออ ก็อยากให้ถ่ายคลิปอะไรก็สามารถบอกได้นะ บอกไว้ก่อน
ยิงหยวก
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดองนะบอกไว้
โอ้คลอดลูกแล้ว
คือ จะลงคลิป วันเสาร์ อืม ตามเวลาแปดโมง
น้ำดีใช่ไหม
ก็ อืม ไม่รู้ <laughs> อ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ยาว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 
เฮ้ย คราวนี้อีตุ๊ดไม่เป็นคนฆ่าคราวนี้ impostor เป็นคนฆ่า
นั่นแหละมันจะมีเสียงของเพื่อนด้วย เสียงเกมมันเบา
ฆ่าคนอื่นแล้วเปล่าเลย แกมันตัวร้าย
แกไงเป็นตัวร้าย
ตัวร้าย ตัวร้ายที่มันมีบทบาทเลย
อ๋อ ยาวๆหัวเราะอะไร
อยากให้มีการผ่าตัดเนียบ้างอะ
ผมดูพัตตุโลพี่
อ๋ออ๋อ
ให้น้องโรลิไปดูด้วยเผื่อน้องโรลิจะได้สะใจ
ไม่ดูหรอกโรลิ ไปดูตอนสุดท้ายโคตรยากอะ
น้องโรล
คลิปนี้สิบแปดนาที
ี น้องโรลีน้องโรลี น้องโรลีฮัลโหล
เสียงใครวะพี่
เสียงของ
โรลี
คลิปไอ้นี่ไง คลิปไอ้ตอนที่อัดไอ้เมื่อเช้านี้ เออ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 
ไปไปจัดฟันเขาจะแบบ
พี่พี่พี่ช่วยเปลี่ยนไอ้ต้น
หัวเราะอะไร
ไหนไอ้ตาช่วยจอมาหน่อยดิ
ตาพ่อง
พี่ช่วยเปลี่ยนไอ้
ทำไมมันแปะ
ได้ไหมพี่แบบเสียงมันดังเกินอะแบบคนที่ใส่หูฟังเขาจะปวดหูเอานะพี่
ไอ้หน้าจอมาดิ
อ๋อ
เอาแบบเป็นเสียงแบบคอมอะติ้ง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 ไงก็ยังพอได้
อืม
กาก
หัวเราะอะไร
แล้วคลิปนี้พี่ลงไปยังอะ คนจะได้ไป
ฮะ
ได้หมดอะไร
ดู
easy อ่ะ
ไอ้และคลิปนี้พี่ลงไหม ผมจะได้ไปดู
อ่าคลิปที่ที่พี่ลงพี่ลงวันที่สี่คือพรุ่งนี้ตอนเวลาแปดโมง
ไอ้คลิปที่ ไอ้ไอ้ไอ้คลิปไอ้คลิปที่ที่มีเสียงดังๆนะนะที่พี่เพิ่งพากไปเมื่อกี้
อ๋อ ไอ้ลงวันเสาร์ วันเสาร์ตอนแปดโมง
มันตกใจจริง
อ่า
ไอ้จริง
เพลงนี้ เพลงนี้เรายังไม่ว่าสักรอบเลยนะ
พี่แล้วนิวตันอยู่ไหน
เอ๊ะ
อืม
เจมาเล่น Friday Night Funkin' ใช่ไหม
มันหนีไปนานแล้ว อ๋อมันยังอยู่มันยังอยู่
เล่น Friday Night Funkin' ใช่ไหม
อ๋อ
ทำไมอ่ะเล่นกากเหรอ
จริงพี่อเมริกานี่หนาว
อืมเย็นสบาย
เออหมอมันคลอดมั่วมันผ่ามั่ว
อ่าแล้วโดโดนัลด์ทรัมป์ออก โดนัลด์ทรัมป์
หืม
มันต้องตายเลยมันจะผ่าตัดไปครึ่งตัวเลยอะ
ดูโดโดนัลด์ทรัมป์พี่รู้จักเหรอ ประธานาธิบดี
แกทำคลอดธรรมชาตินั่นจะหักครึ่งตัวทำไมหมอเนี่ย
อ๋อนายกเปลี่ยนใหม่แล้ว ก็
อ๋อชื่อชื่ออะไรอะพี่ผมบอกผมนึกชื่อไม่ออก
อยากรู้จังเลยทำไมประชาชนทุกประเทศถึงเกลียดนายก นายกคนเก่าส่วนประเทศไทยเกลียดนายกคนนี้มากไม่อยากจะพูดเดี๋ยวช่องบิน
ดับเมนอะไร เดี๋ยวหมอจะโดนเอาจะเอาขายทั้งตัวเลย
เอซิมา
แยกชิ้นส่วนด้วย โอ้
เสียงมัน
ไอพี่สิเบิร์ด
พี่เดี๋ยวผมส่งแฟนอาร์ตมาให้ดู
เดิมไหมเนี่ยเปลี่ยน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 
พี่
เสียงเอสมา
เออมันเป็นแฟนอาร์ตพี่ แฟนของ ไม่ใช่แฟน
เนี่ยดูดิแบบ ไหน
อืม
เก็ตป่ะพี่
เอสมาเอสมา
แฟนอาร์ตพี่ไม่ใช่แฟนแฟนของอาร์ตไม่ใช่แฟนของเรา
นี่มันผ่าตัดอะไรวะ
เฮ้ยเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนฟังเสียงเอสมา
ไม่เพื่อนมันคือเด็กมันคือมันคือมันคืออะไรไม่รู้ เอ้า
เสียงดีไหมท่านผู้ชม
เอ้า
พี่
เออรอด
พี่จอ
ชอบตีไฟ
มาเสียงกันไกล
อ๋อ
ไม่ใช่แบบเด็กเป็น impostor
แบบแบบคลิปมันไม่มีแบบเสียงโฮลิคอปเตอร์
เอาแตงโมร้องไห้เลยเนี่ย
โอ๊ยเออเออจังหวะนี้
เลย
ดูสิดูสิว่าจะแยกเท่าไหน อืม มาดิ แยกสักเท่าไหน เอซิมาต่อ
fan art พี่เป็นแบบไหนอะ
ฮะ อะไร
fan art พี่เป็นแนวประมาณไหนไม่เคย
แฟนอาร์พี่เหรอ
รูป
ยังไม่มีสักคนเลย
อากาศว่ะ
โอ้ ไม่รอ
ฮะว่าไง
วันนี้ทำซีรีส์กี่โมงดี
ไม่รู้สิ
โคตรเชี่ยเลย เฮียแม่งยากชิบหาย
นะ
อ่า
ฉันว่าแล้วแกรอด แค่บิลลี่ไม่รอดเลยเพลงอื่นรอดนะ
ตึงตัวตายจากเจ้าโง่ไอเด็กน้อย คนนี้เลยแกมันจะไม่มีวันชนะข้า กูก็ไม่ชนะอยู่แล้ว ถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว
ไอ้เหี้ยหมอหมอพาเขาขวดน้ำ
โอ้ โอ้ โอ้
ไอ้หมอไปเอาเขามาขวดน้ำทำไมวะ
มึงเออ ทำให้ฉันพี
กูไม่ของอะไรมากลางเองไง
เดี๋ยวมึงจะโดนขวดน้ำว่ะ
กูลงมาตัวคนเดียวไม่ได้ประมาทเกมใด
อื ม
ถ้ามึงไปแป๊บหายไปหมดให้หมดออกจากเกมไป
ส่งที่อยู่มาเลยมาเลย
อืม
ส่งมา
ตาย
พี่พี่พี่ได้ยินผมร้องเพลงร้องร้องเมื่อกี้ไหมได้ยินไหม
ดีดีดี มา เอซิมาต่อ
พี่ทอ
เดี๋ยวหนังหน้าเขาออกทำไมวะน่ะ
ผมเราก็ ไปแล้วนะพี่พี่ พี่เตา จอพี่ครับ
อะไร
เดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่
โอเค
พรุ่งนี้รอดูกี่กี่โมงนะพี่เดี๋ยวผมดู
อ๋อศัลยกรรมนี่เอง
เวลาแปด เอ
อันนี้มัน
แปดนาฬิกาเป๊ะ
นี่มัน ฝากฝากบอมไม่ใช่เอาไว้ได้เดี่ยวไม่ใช่เหรอวะ
พรุ่งนี้เรียนออนไลน์เหรอ
ใช่ พี่เรียนออนไลน์
เดี๋ยวพี่
อะไร
บ๊ายบาย
บายบาย
Good morning
Goodbye <laughs> Good morning อะไรวะ
เรียน
โอ้ยมัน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  มันจริงๆ
ไอ้ตาไอ้กระจอกอะ
มาดิ
อะไรกระจอกอะ
ขอนี้เอาง่ายละ
เอาได้จริงผ่านที่ให้ดูกันดิผ่านเมื่อกี้
โอ้โหพลาดไปสาม โอ้
ไม่เป็นสุดท้ายแบบ hardcore ดูหน่อย
ฟังเสียงกันแค่ไม่ได้กันนะท่านผู้ชม ว้าว สุดยอดจังเลยมาฟังเสียงคีย์บอร์ดด้วยด้วยกันนะท่านผู้ชม
น้องโลลีฮัลโหล น้องโลลีฮัลโหล น้องโลลีฮัลโหล
สุดยอดจริงๆ
น้องโลลีอยากเห็นที่จะผ่าตัด น้องโลลีอยากผ่าตัดหมอไหม
ฟังเสียงคอโตแล้วกัน
อยากผ่าตัด
ว้าว
หามั่วๆเลยน้องโลลี
ฟังแล้วรู้สึกดีไหมล่ะผู้ชม
น้องโลลีผ่ามั่วเลย น้องโลลีผ่ามั่วเลยมันคือผ่ามันคือการเรียนรู้
Yes
น้องโลลีผ่ามั่วเลยมันคือการเรียนรู้
Yeah.
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเรียกเดี๋ยวจะเรียกสาม เดี๋ยวจะเรียกสามกับสูตรลากไปอัดสูตรนรก น้องโลลีน่ารักอ่ะ น่ารัก
อ่าถ้าเกิดอ่ามีอะไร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 เลย
ผม
ไม่อยากโดนอัดตูด
ผมผมอ่าอันนี้อันนี้ใช่ห้อง
ปุ๊บ
beatbox นะครับแบบ beatbox เทยศกัน
ฮะ ไอมอน
ผม ผมผมผมอ๋อผมไม่ใช่มอนครับผม
ไม่เนียนไม่เนียน โคตรจะไม่เนียน
ผม
ไม่เนียนเลมอน
ไอหมอ
อ่าพี่พี่ชื่ออะไรครับพี่ผม
ไม่เนียนเลมอน
เต้มงคลกิจครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเนี่ยพี่ดูชื่ออยู่เนี่ยมอน เนี่ย
อ๋ออันอัน
เออ ไม่ได้เปลี่ยนหน้าปกเลยนะ แล้วยังเป็นชื่อเดิมด้วย
ฮ่าฮ่า
รู้มาก
โอ้ยกากเงี้ย
ความแตกอะไม่ต้องอะ เอายาว
พี่ พี่ครับผมเอ้ยตามน้ำหน่อย
ๆเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับพี่ครับ
ครับครับครับ มีอะไรครับ
อันนี้พี่ผมอันนี้ใช่ห้องเทยศ beatbox
อ๋อใช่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 
beatbox
ใจเย็นใจแป๊บนึงขอเล่นอันนี้เสร็จก่อน อ่า
พี่เล่นเสร็จเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อ่าพูดด้วยนะครับ
อืม
พูดเดี๋ยวพี่อันนี้ด้วยอ่าเดี๋ยวพี่ไม่ อ่าพี่พี่ชื่ออะไรนะครับพี่พี่เต้นะครับเต้
ไม่ใช่ละไม่เนี่ย เอ้ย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  เออดันขึ้นเออดันสุดเลยอุ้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 ยเหมือนเล่นชักเกยอร์เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสู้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 หน่อยสู้สู้หน่อยอุ้ยอุ้ยอืดอย่าตก ดันไปอีกโอ้ โอ้ โอ้อีกนิดนึงโอ้ จะไม่รอดละ อ่าถ้าเกิดว่าเธอมาชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ถึงสองร้อยซับไปด้วยกันหรือว่า หนึ่งพัน ซับไปเลยเออไม่มีอะไรมากนะก็ ชอบคลิปนี้ก็ บ๊ายบายไม่มีอะไรพูดละบ๊ายบาย